เอาเตรียมช่วยชาม ช่วยกันหยิบช้อนส้อม มาช่วยกันชิม มาช่วยกันชมอลหม่านจานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่อลหม่านจานใหม่จานใหม่ อลหม่านจานใหม่
เด็ด สนับสนุนโดยตู้เย็นซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมาลติแคร์ วิกซอโก
สวัสดีค่ะ เช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ กับรายการอลหม่านจานใหม่เด็ดเด็ดค่ะ และช่วงนี้นะคะสนับสนุนโดย ตู้เย็น Bespoke จากซัมซุง ผลิตภัณฑ์เซนโซไดมัลติแคร์ วิกซอโก วันนี้นะคะเป็นวันดีเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ลื่นเริงทะเลิงศกไม่ช้า
พี่ไก่
ลื่นเริงทะเลิงศกไม่ช้า
สวัสดีค่ะ
ร่วมจิตร่วมใจทำบุญรวมกัน
ยังไงยังไงพี่ไก่ยังไง
ทำบุญกันตามประเพณีกุศลจะมีแดะแดะแดะแอะฉันจะไปเล่นสงกรานต์
เย่ จะไปเป็นสาวน้อยสงกรานต์เหรอคะอยู่หลังกระบะรถเหรอคะ
แน่นอน เตรียมพวงมาลัยมาแล้ว
พี่ไก่
เอาไว้คล้องผู้ชาย
ใจเย็นใจเย็นก่อน
<laughs> ไปแล้วนะคะ
หนูขอขัดคอแป๊บหนึ่ง
ทำไมอ่ะ
ตอนนี้ไปไหนไม่ได้แขกมาถึงบ้านแล้วแขกมาบ้านเขาจะมาทำอาหารให้กินด้วยตรงนี้เลย
ทำไม เอา เหรอ ส อน
วันนี้มันเป็นวันสงกรานต์เขาเข้าใจ
โอเค เขาก็จะโอเค
เราทุกสิ่งอย่าง
ใครจะมาเหรอ
น้องแคนดี้สุภาพัฒน์และคุณอาหญิงพรพิมลค่ะเชิญเลยค่ะ
เหรอมาแล้วเหรอมาแล้ว ฉันต้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะน้องแคนดี้
ผมเชิญเลยลูก
คุณอาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณ
เชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาสวย
โอ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
้ ยหิ้วกระเช้ามาด้วย
อ่ะดีค่ะ
ว้าววันนี้
เรามีของมาแต่ต้องมาขอเส้นที่นี่
เราคงได้กินของอร่อยๆแน่เชิญนั่งเลยค่ะ
นะถ้ามาคุณอาแบบนี้นะคะ
ค่ะ
โอ้ย
มาทำความรู้จักน้องแคนดี้ก่อนหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะน้องแคนดี้นี่คุณหน้าคุณตา
ใช่ ใช่
อ๋อหนูเป็นรับบทเป็นพร้อมตะวันค่ะเป็นน้องสาวของพี่คิมหานในเรื่อง
จากเรื่อง
เมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวค่ะ
โอ้โห
เลยเรื่องรับเป็นบทเป็น
รับบทเป็นพร้อมตะวันค่ะเป็นน้องสาวของพี่คิมหันก็เป็นน้องสาวของพระเอกค่ะ
น้องสาวพระเอก character เป็นยังไงคะร้ายๆวีนวีนเวียงสวยๆใสๆ
ใช่ อ๋อ เอ้ย
ไม่น่าจะวีนไม่น่าจะร้ายน่าจะสวยใสไร้สติไอ้ไม่ใช่สวยใสแต่มีสติ
โอ้ย จริงๆแล้วกลับกันนะคะเป็นนิสัยร้ายๆเป็นคนร้าย
พี่ได้ถูกเหรอ
ก็ถ่ายถูกโอ้เลิศ
ใช่ค่ะเก่งนะคะเป็นนิสัยที่แบบว่าร้ายๆขี้เอาแต่ใจแล้วก็แบบอยากได้อะไรต้องได้ค่ะ
นะ
แล้ววันนี้
มาอันนี้แนะนำหน่อยคือ ใครคะ
อ๋ออันนี้เป็นคุณอาค่ะเป็นอาหญิงเป็นเหมือนครอบครัวอาหญิงกับครอบครัวคุณพ่อหนูสนิทกันมากๆ
มามากค่ะ
ใช่ค่ะก็เลยหนูโตมากับอาหารที่อาหญิงทำเรียกว่าเรียก
อ๋อ
ก็ดูแลเขามาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
เหมือนเป็นคุณอาใช่ค่ะ
เหรอคะแล้วเขาชอบทานอะไรเป็นพิเศษคะ
แล้วเขาอ้อนมาก นี่เลยค่ะเมนูนี้เลยค่ะวันนี้เลยค่ะ
ที่จะมาทำให้เรากินนี่นะ
ใช่ค่ะสปาเกตตี้คาโบนาร่าค่ะแต่วันนี้จะให้เขาทำเอง
อืม
ปกติไอหญิงเห็นทำกับข้าวเก่งอย่างเงี้ยเปิดร้านอาหารไหมคะ
หญิงมีเป็นธุรกิจค่ะทำเป็นป๊อปคอร์นค่ะปกติกินป๊อปคอร์นเนี่ยเราต้องไปเวฟแล้วไป
ใช่
ใส่ผงปรุงใช่ ช่ไหมคะ
ใช
ใช่ค่ะ
แต่นี่ไม่ใช่ค่ะ
่
เป็นเครื่องที่แบบเป็น air pop เป็นเครื่องอบลมร้อน
ฮะ
แล้วมีการคัดเศษที่ไม่ได้คุณภาพทิ้งแล้วค่อยมาเคลือบด้วยคาราเมลช็อกโกแลตทุเรียนต้มยำกุ้ง
อืม อุ้ย เหรอ
รสต้มยำกุ้ง
ใช่ค่ะต้มยำกุ้งก็จะมีกุ้ง
ว้าย ป๊อปคอร์นเนี่ยนะคะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวนี้มีมาฝากพี่ไก่ได้ลองชิมนะคะ
เออเนอะ ว้ายเดี๋ยวเราลองได้ชิมแล้วขอดีๆ
ได้ค่ะ
แล้วสนิทกันขนาดเนี้ย น้องแคนดี้ทราบไหมคุณอาชอบทานอะไร
อืม
ชอบทานอะไรคะเออ
อือ เออ
โอ้ยโอ้ยเรียกว่าอาหญิงมีเมนูทุกวันค่ะในแบบว่าในหัวคือจะมีเมนูใหม่มาตลอดเลยหนูก็ไม่รู้ว่าสรุปอาหญิงเขาชอบกินอะไรกันแน
ไม่รู้
อะไรแต่พี่ไก่เชื่อว่าอาหญิงจะรู้ว่าหนูชอบทานอะไรใช่ไหมคะ
่
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะตัวสปาเกตตี้หญิงบอกว่าเขาเป็นเด็กกินเก่งตั้งแต่เด็ก
ชอบทานอะไรคะ
อืม
จนแม่เขาต้องมาบอกว่าพี่พอเถอะอย่า spoil หลานขนาดนี้แต่เราเป็นคนทำขนมมาทำอาหารก็ชอบให้หลานกินอ่ะแล้วก็ไม่ได้อ้วนสักหน่อยเขาก็เป็นคนที่หุ่นดีอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่แม่ก็ชอบมาตีมือพอเถอะพอเถอะ
ฮะ ฮะ อืม
เก่งมาก
เออ
ตายแล้วฉันต้องแหกขอแอบจดสูตร
เขาบอกวันนี้หญิงจบ อ่ามันแบบนี้ค่ะหญิงจบจากกอร์ดองเบอร์ค่ะแล้วก็
อืม เอ
ฮะ
เชฟ้ด้วย
ย
วันนี้เราจะรับปากนะคะ
ว้ายแล้วลาบแปลกวันนี้ทำอะไรให้ไก่ทานคะ
สปาเกตตี้คาโบนาร่าสูตรพิเศษซึ่งทำง่ายคือที่เตรียมมาวันนี้สูตรที่ถ้าเกิดว่าทุกคนดูแล้วทำตามทำง่ายมาก
โอ้ยไปเลยค่ะไปเราได้ทานกันละลุย
ถ้าพร้อมแล้วลุยค่ะ
ไปค่ะ
ครับ
วันนี้น้องแคนดี้และคุณอาเราจะมาทำสปาเกตตี้คาโบนาร่าสูตรเด็ดประจำครอบครัวให้เราได้ชิมกันรับรองเลยว่าอร่อยแน่นอนรอสักครู่ครับ เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยน้ำจิ้มไก่ไม่มีน้ำตาลตราแม่ประนอมไรรี่กางเกงซึมซับสบายยืด2เท่าสวมเองง่ายแค่ดึงเบาๆคล้ายใส่กางเกงใน ทิพยประกันภัย
และช่วงที่2นะคะสนับสนุนโดยน้ำพริกเผาไทยตราแม่ประนอม ไลฟ์ลี่ ทิพยประกันภัย
โอ้ยวันนี้นะคะคุณอาจะเตรียมสปาเกตตี้คาโบนาร่ามาไม่ทราบมีส่วนผสมอะไรบ้างครับผสมอะไรกันบ้างบอกแฟนๆจะได้รีบจดเลยค่ะ
และวัตถุดิบสูตรเด็ดมีดังนี้นะครับ ถ้าพร้อมแล้วแล้วก็ลงมือทำได้เลย
โอ้โหเสียดายนะคะว่าเป็นอาหารฝรั่งแต่ถ้าเป็นอาหารไทยนะคะเรามีตัวนี้เลยนะคะน้ำพริกเผาไทยนะคะผลิตจากพริกคุณภาพดีอย่างพิถีพิถันถูกหลักอนามัยผ่านกระบวนการการผลิตที่ทันสมัยด้วยค่ะ
นี่ค่ะเส้นเราลวกไว้ให้แล้วนะคุณอาขา
ค่ะ
ลงมือเลยค่ะเอากระทะค่ะ
แคนดี้เริ่มต้น
อ่ะเริ่ม
พี่โดม
อันดับแรก
ค่ะ
ปกติเข้าครัวบ่อยไหมคะเนี่ย
นานๆทีค่ะ
นานๆทีปีละหน
นานๆทีปีละหน
อืมจะว่าอย่างนั้นก็ได้ค่ะ
หนูแน่ใจนะว่า
สับ
เสียวมีดเลย
มันจะไม่เข้ามือ
ระวังนิ้วนะลูก
ลูกหนูก็ต้องแบบ
เสียวนิ้ว
เสียว เฮ้ยนิ้วลูก มันต้องจับเดี๋ยวโอเค
ก็ได้อยู่นะ
เคยทำกับข้าวเองบ้างไหมเนี่ยลูก
อ่ะ
ไม่ ค่อยค่ะไม่ค่อยได้เข้าครัวค่ะเริ่มด้วย
มาเลย
อันดับแรกนะคะเปิดไฟเสร็จแล้วก็เอาเนยใส่กระทะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเนยเค็มหรือเนย
เอาดู
เนยจืดค่ะเนย
จืดคะ
เนย
เนยจืด
จืด
จืดนะคะ
นะ
อันนี้เราก็จะใช้เนยฝรั่งเศสเขาจะมีความหอมใช่หนึ่งที่บ้านจะชอบใช้น้ำมันเมล็ดชาเขาเป็นของโครงการสมเด็จพระเทพอะค่ะ
อ๋อเนยฝรั่งเศสเลยมันจะ อ๋อเหรอฮะ
คุณอาคะใส่เยอะไหมใส่เยอะไหม
อ๋อ
ได้แล้วลูกได้โอเคหนึ่งช้อนได้ค่ะ
ไปหนึ่งช้อนนะ
ตะหลิวส่งให้ด้วย
ด้วย
ไหนๆเราก็สับแล้ว
สับแล้ว
เล็กบ้างใหญ่บ้างถือว่าเคี้ยวเพลินๆนะคะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็อร่อย
มันเป็น texture
ใช่ค่ะ
ใจคุณอาคงแบบว่าเสร็จไปแล้วแหละตอนนี้
ผัดให้หอม
ใจคุณอาคงหนูรีบๆผัดเลยลูก
หนูอย่ายกกระทะลูกเดี๋ยวมันไม่นั่น
ยกแล้วมันดับ
หนูผัดให้มันหอมเห็นไหมกลิ่นมันเริ่มมาแล้วใช่ไหมคะกลิ่นเริ่มมาหอมแล้วให้มันสุกนิดนึงลูก
กลิ่นเริ่มมาหอมแล้วค่ะ หนูขาแล้วในละครเนี่ยต้องแทรกนิดนึง
เนยน้ำมัน
ค่ะ
ละจะได้พูดเรื่องละครกันนิดนึงคนอยากรู้แล้วล่ะ
ค่ะ
ว่า มันเป็นแนวทางละครแบบไหนฮะ
จริงๆว่าเรื่องเนี้ยครบรสโรแมนติกดราม่าแอคชั่น comedy มีหมดเลยค่ะใช่เรื่องนี้
และสำหรับเราคิดว่าฉากไหนที่เรารู้สึกว่ามันยากจังเลย
น่าจะเป็นฉากที่ ทะเลาะกับพ่อค่ะแต่ว่า
ใครเล่นเป็นพ่อคะเรื่องนี้
พี่วิลลี่ค่ะนี่ตัวตึงค่ะใช่
ไอ้ โอ้คุณวิลลี่
ยากของหนูคือยังไง
เพราะว่าหนูไม่ได้แบบว่าไม่เคยทะเลาะกับคุณพ่อหนักๆแบบ
อ๋
อ๋อนึกไม่ออกอะเนาะ
นี้ ใช่ก็เลยยังนึกภาพไม่ออก
อ
ใส่หมดได้เลยค่ะ
ใส่หมดไหมคะ
มันต้องจินตนาการสูงเลยนะหนูอันเนี้ยถ้าคน่ไม่เคยเนาะ
ใช
ไส้กรอกกับแฮมนี้เราก็ประมาณนึงแค่พอสุกเพราะมันสุกมาแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่พอสุกใช่ค่ะแล้วก็ทีนี้หนูก็เพิ่มเกลือหมุนเกลือเลยค่ะ
ใส่ครีมปั๊บ
อันนี้พริกไทยไว้หลังสุดได้เลยค่ะ
ค่ะ
อันนี้ใส่น้ำแอบใส่น้ำตาลนิดนึงไปนิดๆนะคะไปใช่นิดเดียวใช่ใช่ค่ะ
ไปนิดเดียวนิดเดียวนิดจริงๆเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ
นิด
ใส่ครีมแล้วเราทีนี้เราใส่น้ำต้มเส้นไปด้วยนะคะ
น้ำต้มเส้นนะอันนี้
ค่ะ
เป็นสูตรที่ไม่เคย
ทีเด็ด
เคล็ดลับก็ใส่เนยทั้งหมด
เห็น
อ่
ที่เหลือลงไป
อ๋อ
า
แล้วหลังจากนั้นเราก็ใส่เส้น
และอะไรต่อไปคะ ใส่เส้น
ทีนี้เส้นเนี่ยเราต้มไปแล้วแล้วเราแช่ตู้เย็นไว้
ต้มไปแล้วค่ะ
โอ้ยน่ากินมาก
โอ้โหนะ
เริ่มคลายตัวแล้วเริ่มคลาย
เลยอ่ะ หอม
ตื่นเต้น
ตัวไม่เกาะ
หอม
ไหมคะ
กันแล้ว
หอม
ทำเองได้ครั้งแรกเสร็จแล้วโอเค
ตื่นเต้นค่ะ
อันนี้คือ
ได้ละ อันนี้ที่เป็นชีสค่ะ
ที่ ชี
เป็น
เป็นชีส
สนะ
พาเมซานชีสใช่ค่ะ
พาร์เมซานชีสมันจะเพิ่มความเข้มข้น
แล้วก็ใส่คนลงไปนิดนึงแล้วที่เหลือเราไว้ top ตอนแต่งจานค่ะ
เอาไว้ top มันจะเกิดความเข้มข้นมีความเค็มนิด
โอเคได้แล้วค่ะ เป็นไงทำเองอร่อยไหม
ๆ
ช่วย
เฮ้ย
ลุ้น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 
เฮ้ยมันอร่อยนะคะ
ช่วยเขาชิมไหมคะ
ลุ้นลุ้นลุ้น
มันมีความแบบนัวนัวมันมันๆอร่อยค่ะอร่อยจริงๆนี่ได้ไหมคะน้อย
หนูก็ต้องม้วนเส้น ได้อยู่ครั้งแรกหนูก็ใช้นี่เขี่ยลงไปโอเคมันได้เป็น
ว้าว
เสร็จแล้วก็เอาเบคอนที่ทอดไว้กรอบๆโรยหน้า
เส้นก็ได้ พอ ได้ โรยเบคอนแล้วหนูก็โรยด้วยพาเม
พาเมซาน
พาร์เมซานชีสนะคะทั้งหมดอีกหนึ่งอันนะคะ
ซานโรยหมดได้เลยค่ะ ไข่กุ้ง
ว้าว ค่ะ
พร้อมเรียบร้อย
สูตรเยอะสูตรเยอะ
เดี๋ยวเราไปชิมกันนะคะก่อนที่เราไปชิมกันนะคะไก่มีของขวัญเล็กๆน้อยๆนี่ค่ะ
ว้าวขอบคุณค่ะ
น้ำพริกเผาแม่ประนอมสูตรแม่ประนอมนะคะมอบให้น้องแคนดี้ไปทานที่บ้านกับคุณอานะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทำอะไรก็อร่อยค่ะ
ขอมอบกระเช้าผลิตภัณฑ์ตามแม่ประนอมค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่
เพราะฉะนั้นมอบแล้ว
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
เราไปกินของอร่อยๆที่ข้างหน้าเลยดีกว่าเชิญครับ
ไปเลยค่ะ น่าทานมาก
เห็นไหม
ถึงเวลาลาภปากของเรา
หนูรู้จักคาโบนาร่าไหมคะ
หนูรู้จักพอจะทราบอยู่บ้างแต่ยังไม่เคยกินและทำเห็นจะๆแบบนี้มาก่อนเลย
ใช่ไหม เราขออนุญาตคลุก
ค่ะ
ว้ายดูสิพี่ทองทอง
คือ
ว้าย
จริงอย่างที่พี่ไก่ว่านะคะสีส้มของไข่กุ้งมันตัดกับสีเหลืองของสปาเกตตี้
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช
แล้วดูแบบ
่
น่ากิน
มันขึ้นมาก
ค่ะแล้วมันก็จะมีกรุบกรุบกรอบๆของเบคอนด้วย
ดูสิ ว้ายพี่ทองเอาส้อมมาตักตัวเอง เร็วขออนุญาตนะคะ
มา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 
ท่านผู้ชมค่ะขออนุญาตนะคะ
ไส้กรอกหล่นไปแล้ว
อื้อหือ
อร่อยมาก
จริง
มันนัวมากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
มันนัวแล้วมันมีความกรุบกรุบของไข่กุ้งด้วยอ่ะ
ตอนแรก
นะคะ
ต้องถามคุณอาว่าผ่านไหมคะ
ผ่านค่ะให
อ๋อ้
100เต็มเลย
นะคะอ่ะเอางี้ขอบคุณมากเลยอร่อยมากๆมีอะไรฝากกับท่านผู้ชมทางบ้านบ้าง
ค่ะก็ผลงานนะคะเรื่องเมื่อตะวันลับฟ้าก็จะเป็นเวลาของดวงดาวค่ะบอกเลยค่ะเรื่องนี้เข้มข้นมาทุกรสเลยค่ะแล้วหนูก็อาจจะมีความรักกุ๊กกิ๊กกับใครบางคน
นี่นะ
ถ้าอยากรู้ว่าใครก็ต้องติดตามเหมือนกัน
ติดตามแล้วไม่ spoil มากเอานิดๆเอานิดๆและอื่นๆอีกนะคะติดตามหนูได้ทางไหนบ้าง
ไม่ spoil ค่ะไม่ได้ ค่ะ ค่ะก็สามารถติดตามหนูนะคะไม่ว่าจะ IG Facebook หรือว่าโซเชียลทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ candy_supapat Candy สุภาพัฒน์ค่ะ
ค่ะอ่ะคุณอาขามีอะไรคะเชิญ
คุณอาบ้างค่ะคุณอา
ค่ะก็
เลย
หญิง
ถ้าเกิดว่าฝากติดตามนะคะเพนนีป๊อปคอร์นค่ะเราเสิร์ฟความอร่อยในทุกๆเมนูและที่สำคัญที่สุดเน้นเป็น healthy ป๊อปคอร์นเพราะไม่มันและไม่หวานค่ะ
healthy ด้วย เลิศ
เลิศ
ดีต่อสุขภาพด้วยอร่อยด้วย
ดีต่อสุขภาพใช่ค่ะ
ใช่วันนี้ขอบอกว่าอร่อยเด็ดค่ะเรายกให้เลยเนาะ
ไม่อร่อยธรรมดาค่ะจะเป็นอร่อยเขย่าวี
อะไรเด็ดค่ะ
เขย่าวี
เด็ดค่ะ โอเควันนี้ต้องขอขอบคุณคุณอากับน้องแคนดี้มากนะค
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะ
ขอบคุณ
ะ
คะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เด็ด เด็ด สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ และวันนี้พี่หมูดิลกเราก็ให้เกียรติมาเป็นแขกรับเชิญนะว่าแต่จะมาทำอะไรนั้นไปชมกัน
มาแล้วค่ะสวัสดีพี่หมูนี
ครั่บ
พี่ผัดหมี่กินแล้วเจริญรุ่งเรือง
โอ้โหพี่ไก่ผัดอร่อย
ลองอุ้ยเห็นไหมมันยาวจะยาวอย่างเราเลยอ่ะ
อืม
อายุยืนยาวแบบเรา <laughs> ลองทานดู
โอ้โห
นี่ผัดเองนะคะขอบอก
อืมบอกไม่ถูกพี่กลมกล่อมไปหมดเลย
นี่ นั่งมองนะตกใจนะทำไมรอยตีนการอยทำไมคุณแบบมีนะแต่บางมากอ่ะต้องอย่างนี้ถึงจะเห็นน่ะมีอะไรยังไงไหนลองเล่าหน่อยสิคุณหมูขา
คนนี้วันนี้ต้องบอกว่าวันนี้ภูมิใจมากๆเลยที่ได้เจอคนที่ ที่พาผมเข้ามาอยู่ในวงการบันเทิง เมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว ตอนนั้นก็ยังเป็นเด็กหนุ่มน้อยๆ
เด็กหนุ่มใช่
เวลาผ่านไปตอนนี้ผมกลายเป็นคนที่อายุ 68 ปีแล้ว พี่ไก่ผม 68 ปีแล้ว
เนอะ 68แล้วคุณ
เราแก่กันมาด้วยกัน
เราแก่มาด้วยกัน
รวมทั้งคนดูด้วย
ใช่
อายุก็บวกเพิ่มมาด้วย
ฮะ
ในเมื่ออายุเรามากขึ้นนะครับ
ฮะ
สุขภาพผิวหน้าเนี่ยเราต้องมีตัวช่วย
ฮะ
ด้วยครับเซรั่มผิวหน้าที่เป็นตัวช่วยของผมนะครับ
เออ ฮะ
ที่เราใช้มาอย่างต่อเนื่องก็คือนี่ครับ เซรั่มไตรราจีน่าเซรั่มกระปุกแดงตัวนี้
อ่าฮะ
เด่นมากเลยในเรื่องดูแลริ้วรอยที่นะครับแล้วก็
อืม ค่ะ
ความชุ่มชื้นที่เติมให้กับผิว และจุดเด่นของไตรราจีน่ารุ่น 12X ตัวนี้นะครับจุดเด่นเขาคือทำให้ริ้วรอยนะครับซึ่งมี 2 แนวคือแนวตั้งหมายถึงหว่างคิ้ว
ฮะ
แล้วก็ร่องแก้มหรือเราเรียกกันว่าร่องน้ำหมาก
ร่องน้ำหมาก
หรือว่าริ้วรอยแนวนอนหมายถึงเส้นหน้าผากตีนกานะครับหรือว่าใต้ตา
เออ เส้นหน้าผาก ตีนกา อ่า
พวกนี้นะครับก็จะทำให้แลดูเบาบางและจางลงด้วยไตรราจีน่าภายใน 14 วันอันนี้มีเอกสารจากแลบรับรองมาให้นะครับ
14 วันเหรอครับพี่หมู
ใช่ครับพี่ไก่แต่เห็นหน้าผมอย่างวันนี้
ว้าย ค่ะ
นะครับก็มีช่วงหน้าพัง
อืม
ช่วงหน้าโทรมดูหน้าผมก่อนหน้านี้สิครับ เห็นไหมครับก็ช่วงนั้นถ่ายละครเยอะทำงานเยอะก็เคยพังเคยโทรมแต่ก็กลับมาได้ครับด้วยไตรราจีน่ากระปุกแดงเนี่ยครับ
ว้าว
ในวัย 68 นะครับเรียกว่าพอใจมากๆเลยและด้วยอายุขนาดนี้นะครับถ้าไม่ดีจริงเนี่ยเราก็ไม่กล้ามาพูด ให้ทุกคนใช้ตามนะครับเพราะฉะนั้นโปรที่จัดมาให้วันนี้ ทำมาให้ไม่เยอะมีจำนวนจำกัดเตรียมโทรศัพท์นะครับแล้วก็กดมาที่ 1577 หรือ Line @ไตรราจีน่าแบรนด์นะครับวันนี้เราเปิดให้ 200 สายวันนี้โปรเราได้แบบนี้ครับ
ไหนสิ
นี่ ได้เซรั่มไตรราจีน่า2กระปุกใหญ่นะครับยังไม่พอยังได้เซรั่มอีก2พกพาครับซึ่งยังไม่พออีกครับวันนี้ได้พิเศษมากๆเลยที่บอกว่าพิเศษก็คือว่าได้สเปรย์หอมกลบกลิ่นนะครับ5ชิ้นนี้นะครับหมื่นต้นๆนะครับราคาเต็มหมื่นกว่าบาทแต่วันนี้จ่ายเพียง
ค่ะ
2,990 บาททุกคนนะครับโทรมาเลยครับที่ 1577 นะครับให้แค่200 สายขณะที่พูดนี่สายก็รันแล้วนะครับก็ยืนยันได้ว่าถ้าคุณภาพไม่ดีจริงเนี่ยนะครับลูกค้าก็คงไม่ซื้อซ้ำต่อเนื่องมายาวนานแบบนี้
ค่ะ อ่า ต้องค่ะ
และในภาพนี้ก็ยืนยันได้อีกภาพหนึ่งก็คือว่าพรีเซนเตอร์แต่ละคนในภาพนี้ทุกคนรู้จักกันดีนะครับ
อืม
เรียกว่าเป็นพรีเซนเตอร์ให้แบรนด์ดังๆเจ้าไหนก็ได้แต่เลือกไตรลาจีน่าและอยู่กันมาแบบเหนียวแน่นเลย confirm เลยว่าไตรลาจีน่านั้นดีจริงรวมทั้งผมด้วยนะครับทุกคน 1577 นะครับหรือ
ค่ะ
Line @ไตรลาจีน่าแบรนด์ทุกคนตอนนี้เหลือไม่ถึง 100 สายแล้วนะครับ2กระปุกใหญ่นะครับแล้วก็2พกพาแล้วก็สเปรย์หอมกบกลิ่น 5 ชิ้นนี้นะครับหมื่นกว่าบาทจ่ายเพียง 2,990 บาทเท่านั้นเอง
นะคะ
1577 โทรเลยตอนนี้ครับ
และช่วงสุดท้ายนะคะ สนับสนุนโดยเป๊ปซี่ รอแป๊บนึงค่ะพี่ไก่ขา
ไปไหนล่ะ
เอาเป๊ปซี่ให้พี่ไก่สิคะนี่จะไปสงกรานต์แล้วอยู่จะกระหายนะคะต้องพกนี้ไปด้วยนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะ
และช่วงสุดท้ายนี้นะคะพี่ไก่จะพาไปกินร้านอร่อยร้านแบบคือเด็ดๆเนี่ยร้านอะไรต้องติดตามนะคะช่วงนี้
อืม ใช่เดี๋ยวก่อนจะไป เอาไปด้วยดีกว่านะคะเดี๋ยวนี้ไก่จะแต่งตัวไปกินดูสิไก่จะไปกินร้านไหนอะไรยังไงไปก่อนนะตัวเอง
ค่ะสวัสดีค่ะ
แต่งตัวขนาดนี้มาทำอะไรอย่างนี้คะ
อ้าว ก็ฉันแต่งตัวมากินเนี่ยช่วงนี้ช่วงแต่งตัวมากินวันนี้อะไรร้านเฝอเฝอค่ะวันนี้เขาเชิญมากินเฝอหม้อไฟ เอ๊ะมาวินอยู่ไหนนะ
ทางนี้ค่ะ
อ๋อตายแล้วคุณค่ะคุณช่วยดิฉันหน่อยสิคะแหม
พี่ไก่ ค่อยๆร้านนี้ต้องบอกเลยว่าแบบเลิศมากและขึ้นชื่อมากค่ะอยู่แถวอตกพี่ไก่แต่วันนี้หนูแบบสะดุดพี่ไก่มาก
ว่า ทำไมคะ
ช่วงแต่งตัวมากินนี่วันนี้คุณแต่งตัวเป็นแนวไหนคะมาร้านเฝอ
วันนี้เป็นสาวฮอลลีวูดค่ะ
โอ้เย่
ดิฉันเดินอยู่ไทม์สแควร์ค่ะ
โอ้ว้าว
นิวยอร์กค่ะ
เย่ก่อนจะนิวยอร์กนะคะวันนี้เราต้องมากินเฝอ
ค่ะ เฝอค่ะวันนี้มา
ที่นี่มันดังมาก
เขาดังเหรอ
ดังมากค่ะพี่ไก่ค่ะเพราะว่าที่นี่นะคะเขาบอกว่าเป็นปากหม้อนะคะเป็นเฝอ
ค่ะ เหรอ
แล้วก็มีเฝอหม้อไฟ
เฝอหม้อไฟ
เหมาะกับสาวร้อนแรงอย่างคุณ
อุ้ยตายเกิดมาไม่เคยกินเฝอหม้อไฟโอ้ยเราต้องไปเฝอหม้อไฟกันค่ะ
โอ้โห ไปค่ะ มาดามค่ะต้องบอกนิดนึงนะคะว่าเป็นร้านเฝอเฝอก็จริงนะคะแต่เมนูข้าวเขาก็มีนะคะแล้วก็เมนูหม้อไฟที่ขึ้นชื่อก็มีประเภทยำส้มตำก็มีอ่ะแต่ทีนี้เนี่ยร้านนี้นะคะที่เรามาเนี่ยเขาบอกว่าเฝอดังมาก
ค่ะ ค่ะ ใช่ จริงสิ
เส้นเขาดีแล้วก็น้ำซุปเนี่ยเขาบอกเลยว่าเป็นสูตรเฉพาะตัวของร้านเฝอเฝอ
เพราะฉะนั้น
เราต้องสั่ง
เราต้องลองดูไหม
สั่งเลยมาดามอย่ารอช้าเอานี่เนาะเอานี่เนาะ
มา เอาเฝอปากหม้อ
เอานี่ เลิศ
นี่นะคะเฝอปักหม้อค่ะ
ว้าว เฝอปากหม้อ
เฝอปากหม้อ
ใช่ค่ะเดี๋ยว
อืม
อร่อยมากนะคะ น้ำซุปของเรานี่เป็นซุปพิเศษของทางร้านเลย
ค่ะ
ค่ะ
ร้านของเราอยู่ที่อตกนะ แล้วก็เปิด
ค่ะ
8:30นะคะ
ถึง
ถึง 6 โมงเย็น
6 โมงเย็นขอถามหน่อยทำไมถึงเรียกว่าเฝอปากหม้อ
คือ ทางร้านเรานะคะ เรามาคือเอาปากหม้อนะคะ ซึ่งเป็นปากหม้อยวน
ค่ะ
คืออันนี้ป่ะคะ
ใช่ค่ะปากหม้อยวน
อ๋อ อันนี้เฝอปากหม้อรู้แล้วล่ะ
ค่ะ
เหมือนข้าวเกรียบปากหม้อบ้าน่เราใช่ไหม
ใช
ใช่
ถึงเรียกว่าเฝอปากหม้อนะคะท่านผู้ชมค่ะ มีอะไรอยากจะแนะนำอีกไหมคะ
มีเฝอเนื้อเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
เฝอเนื้อสไลด์บางอร่อยมากสำหรับคนชอบทานเนื้อนะคะ
คนทานเนื้อ ถามคุณก่อนว่า อันนี้คือน้ำจิ้มสำหรับ
น้ำจิ้มสำหรับทานคู่กับเฝอโดยตรงเลยค่ะ
ก็คือใช้โรยลงไปเลยไหมคะ หรือว่าจิ้มต่างหาก
หรือจิ้ม
จิ้มได้แล้วก็ใส่ปรุงในชามได้เลย
อ๋อ
โอเค
แสดงว่าที่มีอยู่นะคะคุณผู้ชมค่ะสามารถบีบมะนาวได้หรือว่าใส่น้ำจิ้มนะคะ
บีบมะนาวบีบมะนาว
ที่มีจากทางร้านเนี่ยปรุงเข้าไปได้เลยนะคะ
ได้
รวมถึงผักต่างๆที่มีแหนมมาให้เนาะ
ขอบอกดิฉันไม่บีบแล้วมะนาว
คลุกกันในชามได้เลย
ไม่บีบแล้ว
เพราะรสเขาดี เดี๋ยวก่อนลองนี้ค่ะ
ต้องลองอะไรมาดาม ปากหม้อใช่ไหม
ปากหม้อ
นี่ เอ้ยเอาคำใหญ่ๆต้องสะใจ
ขอคำใหญ่ๆ
แป้งเขาดีเนาะมาดามเนาะไม่แตกเลยเนาะโอ้โหไม่ยอมค่ะ เป็นไงบ้างครับมาดาม แป้งดี นุ่ม ไส้แน่น
ขอถามนิดนะครับพี่ขาข้างในเนี่ยในไส้เนี่ยบรรจุไปด้วยอะไรบ้าง
มีอะไรบ้าง
คือจะมีเห็ดหูหนูเห็ดหอม แล้วก็มีหมูสับทำให้หอมน่ารับทาน
จริง จริงไม่โกหก
ตัว ใช่
หอมมาก
พี่ไม่โกหก ไก่ก็ไม่โกหกท่านผู้ชมเขาบอกว่าเด็ด
จริงค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวลองมอบป้ายดีไหมคะ อร่อยขนาดนี้
ได้ต้องรับ
เซ็นให้สดๆเมื่อกี้หมึกยังติดมืออยู่เลย
ถ้าเผื่อไม่เด็ดจริง เดี๋ยวคนเอาป้ายมาขว้างหน้าไก่ นะคะ ขอบคุณมากครับ
เด็ด
เด็ด สวัสดีครับ ว้าวแต่ขอถามนิดนึง อร่อยไหมคะ
อร่อยครับ มาทานประจำอยู่ฮะ
ประจำใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ คุณดูสิ ไม่รู้เลย ซากเป็นอะไรก็ไม่ทราบ เพราะหมดเลยจริงๆนะคะ ประจำมาที่นี่ประจำใช่ไหมครับเห็นไหมคะ
มาประจำครับ อยู่หมอชิตนะฮะทำงานอยู่หมอชิตนะฮะ
เห็นไหม ไม่ได้ไก่พูดคนเดียวนะคะ แขกที่มาทานก็บอกอร่อย เด็ด ขอบคุณครับ กลับมาแล้ว สนุกจังเลย ทั้งกินทั้งเล่นสงกรานต์ไหนๆก็พอ พรมหนูหน่อยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ให้เป็นสิริมงคลกับตัวเอง
หนูต้องพบพี่ไก่ด้วยนะ
พรมด้วยกันนะคะ เราลดน้ำดำหัวกันนะคะ
ค่ะ อิจฉาอิจฉาอิจฉา
ไม่ต้องอิจฉาเราได้ไปเที่ยวแล้วเราได้ไปกินของอร่อยอร่อยมาด้วยล่ะแต่เราไม่บอกว่ากินอะไร
นะ ต้องติดตามนะคะ แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ กับรายการอลหม่านจานใหม่เด็ด
จานใหม่เด็ดค่ะ
ทุกวันอาทิตย์ 8:15 ทางช่อง 3สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งหนึ่งที่หนูเห็นนะ ถ้าน้องไม่ว่างมาถ่ายคุณแม่ถ่ายได้เลยนะ
คือ คุณแม่สวยนะ
หน้าเหมือนกันนะ
หน้าเหมือน
หน้าเหมือนกันเลย
หน้าเหมือน
แม่ดูสิหอมหอม
น่าทานค่ะ เดี๋ยวสักแป๊บนึงจะ
ไม่เคยค่ะ
พี่ไก่ เคยทำไหมข้าวแกงกะหรี่เนี่ย
เคยเป็นค่ะแต่ไม่เคยทำ
อ้าวตักเลยนะ
ใช่ไหมคะ ราดบนข้าวเฉยๆค่ะ
คลิป เค็มไหมคะ หอม
แม่ อยากติจังเลยอะ แต่ไม่รู้จะติอะไร
ใจหาย
วันนี้พี่ก็เป็นเจ้าของร้านพี่ก็แต่งตัวอยู่บ้าน
ชุดอยู่บ้าน
อยู่บ้าน
แล้วร้านเล็กร้านใหญ่คะ
ร้านก็เล็กๆ
โอ้ยคุณผู้ชมตัดสินด้วยตาเปล่าค่ะ เป็นเมนูเส้นหมี่แกงปูใบชะพูที่พี่ไก่บอกว่ามันเด็ด
ไงล่ะ
ดาวล้านดวง